คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่ใครหลายๆคนให้ความสนใจ รวมไปถึงคนเก่าๆหรือ คนคุยเก่าแฟนเก่าที่เคยคุยกับคุณด้วย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนเสียดายคุณอยู่มาก เสน่ห์ของคุณมันดีออร่าของคุณมันมานะคะต้องบอกเลยว่าคนเก่าๆใครเก่าๆแฟนเก่าเนี่ยพอนึกถึงเรื่องเก่าๆแล้วเสียดายคุณขึ้นมา เป็นไปได้ว่าไปเจอชีวิตพอไปใช้ชีวิตจริงๆต้องบอกเลยนึกย้อนคืนนึกหวนคืนนึกคิดถึงคุณแล้วรู้สึกว่าเสียดายเนาะไม่น่าเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่น่าปล่อยมือคุณเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์นะ มีออร่ามีราศีของความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสคุณมีพลังงานดีๆคุณมีเสน่ห์ดีทำให้คนเก่าๆคนคุยเก่าแฟนเก่านะ พอนึกถึงเรื่องเก่าๆแล้วเสียดายเวลาเก่าๆมากๆเลย นึกถึงคุณทีไรเสียดายทุกทีนึกถึงคุณทีไรรู้สึกว่า เสียใจกับตัวเองทุกทีนะ ผิดหวังกับตัวเองจริงๆว่าตอนนั้นทำไมเราถึงต้องเลิกลาหรือห่างเหินกับเขาด้วยวะเพราะว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณดีมากๆเลย มันเหมือนกับตอนนั้นเขาอาจจะคิดผิดอะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดแล้วพอไปใช้ชีวิตจริงๆต้องบอกเลยเขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วอะ คุณดีในหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเขารู้แล้วว่าเอ้ยตอนนั้นน่ะมันดีมากตอนนั้นมันดีสุดๆแล้วคุณก็ดีสุดๆเขาไม่น่าพลาดเลย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยกลับมานึกถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วเสียดายคุณขึ้นมาทุกที ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสำนึกได้แล้วคิดได้แล้วคิดได้สักที ว่าคุณน่ะมันมีดีขนาดไหนโอ้โห น่าสงสารเขานะคะ <laughs> แชร์คลิปนี้ออกไปโอ้โอเป็นกำลังใจเขาหน่อยเนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะเขากลับมานึกย้อนเรื่องราวเก่าๆอะไรต่างๆแล้วรู้สึกนึกถึงคุณทีไรเสียดายทุกที รู้แล้วว่าตอนนั้นตัดสินใจผิดรู้แล้วว่าตอนนั้นตัดสินใจอะไรชั่ววูบชั่วว่าไปหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วกลับมานึกย้อนตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณคือคนดีจริงๆเนอะคุณคือ คู่เนาะหรือว่าคนคุยนะที่ดีจริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเสียดายหนักมาก แต่ตอนนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาตัดสินใจอะไรแบบรวกๆเร็วๆเนาะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เสียดายมากแค่ไหนต้องบอกเสียดายสุดๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงจะไม่ตัดสินใจแบบนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าตัวคุณมีออร่ามีราศีมีเสน่ห์มากๆและเขาเองก็รู้สึกว่าเสียดายโอกาสมากๆเสียดายจริงๆที่ตอนนั้นเราไม่ได้ไปกันต่อเสียดายจริงๆกลับมาสำนึกได้แล้วรู้ตัวแล้วนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างแต่เขาก็รู้สึกเสียดายจริงๆเสียดายคุณมากๆแล้วก็รู้สึกผิดมากๆกับอดีตอะไรต่างๆที่ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่ได้ไปกันต่อแต่เขาเสียดายคุณมากจริงๆเพราะตอนนี้เสน่ห์คุณมาออร่าคุณเกิดเหลือเกินนะหรือเขามองคุณแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์หรือมองย้อนไปถึงอดีตแล้วรู้สึกว่าเสียดายคุณมากๆเสียดายโอกาสในตอนนั้นมากๆเลยทีเดียวโอ้ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็ ฝากบอกเขาด้วยแล้วกันว่าเสียใจด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเนาะชีวิตต้องก้าวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ